ยึดรูปก็ทุกข์เพราะรูปยึดนามก็ทุกข์เพราะนาม ยึดบุญกุศลทุกข์ไหม ทุกข์นะ บุญกุศลไม่ได้เอาไว้ยึดบุญนะไม่ได้เอาไว้ยึดนะ เอาไว้เป็นเสบียงไว้เป็นกำลัง สำหรับการเดินทางไกลในสังสารวัฏถ้าเราไม่มีบุญ หนุนหลังนะ ชีวิตก็ลำเค็ญแร้นแค้น ยากเย็นเข็ญใจ อะไรก็มีอุปสรรคไปหมด แต่เรามีบุญหนุน ก็เหมือนเรามีเสบียงดี การเดินทางในสังสารวัฏก็สะดวก แต่ถ้าเราเอาแต่สะสมเสบียงแล้วเราไม่เดินทาง เราอย่างมากก็เป็นพ่อค้าขายอาหาร มีคลังสินค้า แต่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่หรอก ก็นั่งเฝ้า สมบัตินั่งเฝ้าบุญของตัวเองอยู่งั้นนะ เดินทางไม่ได้ บุญเป็นเสบียงเพื่อการเดินทางออกจากสังสารวัฏนะตั้งใจไว้อย่างนี้เลยนะ เสบียงนั้นเราพกไปพอประมาณ ไม่ใช่คนเดียวแบกข้าวไปเกวียนหนึ่ง แล้วจะเดินทางขึ้นภูเขาอย่างเงี้ยไปไม่รอดหรอก แค่พอมีข้าวกินนะแล้วก็เดินทางไปได้ อันนั้นดีพิเศษนะ ก้าวหน้าไปข้างหน้า ภาวนาไป แล้วก็มีโอกาสทำบุญรายทางระหว่างเดินทางมีโอกาสทำก็ทำ นะ คล้ายๆเราเดินทางไกลเดินในป่า เริ่มต้นเราก็มีเสบียงติดตัวพอกินได้สักสามวัน ระหว่างที่เดินไปนั้นก็เก็บผักเก็บอะไรกินนะ ระหว่างทางนะ เสบียงเก่าหมดไปก็ไม่เป็นไรหาเสบียงใหม่ ไม่ใช่สะสมเสบียงจนกระทั่ง เป็นยุ้งฉางใหญ่ๆแล้วก็เลยไปไหนไม่ได้ต้องเฝ้ายุ้งฉางไว้นะ เพราะฉะนั้น ต้องอาศัย ความฉลาดนะในการเดินทางในสังสารวัฏเนี้ย อะไรที่เราไปติดไปคล้องไปยึดไปถือสังเกตให้ออก อย่าว่าแต่ความชั่วเลยกระทั่งบุญกุศลอะไรบุญนะกุศลไม่ติดหรอก กุศลเป็นความฉลาด ไม่ว่าเราจะติดอะไรนะ สิ่งนั้นก็คือเครื่องผูกมัดเราไว้กับภพทั้งสิ้นเลย พาเราเวียนว่ายตายเกิดทั้งสิ้นเลย งั้นเราค่อยๆภาวนานะค่อยๆศึกษาของเราไป เรียนรู้ลงที่กายเรียนรู้ลงที่ใจนะความรู้ความเข้าใจมันก็จะกระจ่างแจ่มแจ้งขึ้นมา